ทาง YouTube นะคะก็คือว่า เคสเนี้ยค่ะสามีเป็นกระดูกทับเส้นประสาทถามว่าจะผ่าหรือไม่ผ่าตัดดีเนาะทีนี้ใครที่มีอาการเกี่ยวกับกระดูกทับเส้นนะเดี๋ยวเรามาฟังไลฟ์นี้คลิปนี้กันนะก่อนอื่นฝากช่วยกันแชร์แบ่งปันนิดนึงนะว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่หลายๆคนถามเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะเรามีคำถามถามเข้ามาเรื่อยๆเลยนะว่าระหว่างทำกายภาพกับการผ่าตัด จะเอาแบบไหนดีนะคะโอเคค่ะ เคสนี้มาดูคำถามกันค่ะสามีเป็นกระดูกทับเส้นประสาทขาข้างซ้ายลีบเล็กแสดงว่าเส้นประสาทเนี่ยคือตัวกระดูกอะค่ะเดี๋ยวเราเลื่อนลงนะจะได้เห็นชัดๆตัวกระดูกอะค่ะเคสนี้เป็นกระดูกเนาะเราต้องแยกให้ออกนะระหว่างกระดูกเคลื่อนกับหมอนรองกระดูกเคลื่อนไม่เหมือนกันนะกระดูกเคลื่อนหมอนรองกระดูกเคลื่อนไม่เหมือนตัวเนี้ยเคสเนี้ยเขาบอกว่าเขาเป็นกระดูกเคลื่อนแต่ว่าคอมเมนต์ที่เขาถามมาเนี่ยเขาถามมาใต้คลิปหมอนรองกระดูกปลิ้นนะเพราะฉะนั้นต้องชัดเจนนะว่าเราเป็นอะไรนะคะอันนี้คือถ้ากระดูกเคลื่อนมันจะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดหมอนรองกระดูกเคลื่อนก็คือเขาจะเคลื่อนแบบนี้นะคะก็คือจะมีการปิ้นไปข้างซ้ายข้างขวาตรงกลางอันเนี้ยก็แล้วแต่นะคะเนาะเอาเป็นว่าเคสนี้กระดูกเคลื่อนแล้วกันขาข้างซ้ายลีบเล็กแสดงว่าอะไรแสดงว่ามีการกดทับของเส้นประสาทอะค่ะข้างซ้ายนะคะคือเป็นการเคลื่อนทับข้างใดข้างหนึ่งไม่ใช่สองข้าง นะคะเกิด อาการลีบเล็กลงแต่เนี้ยไม่รู้ว่า ทำกายภาพคือเขาบอกว่าทำกายภาพมานานแล้วแต่ไม่หายก็ต้องแยกแยะนะคะว่าการทำกายภาพของเราอ่ะ มันเป็นการทำกายภาพที่แบบครบวงจรหรือเปล่านะคะการทำกายภาพเราจะไม่ใช่แค่ไปใช้เครื่องมือทางกายภาพอย่างเดียวนะไม่ว่าจะเป็นการใช้อัลตราซาวด์ PMS กระตุ้นไฟฟ้าหรือแบบ ซึ่งถ้าเกิดเป็นเคสกระดูกเคลื่อนจะไม่ดึงหลังนะโดยปกติคลินิกเราจะไม่ดึงหลังนะคะนะคือไม่ใช่แค่ใช้เครื่องมืออย่างเดียวอะเราต้องได้รับท่าบริหารที่เหมาะกับภาวะที่เราเป็นถ้าเกิดเป็นเคสกระดูกเคลื่อนนะคะเราต้องได้ท่าบริหารที่กระดูกมันเคลื่อนใช่ไหมมันไม่มีความมั่นคงตรงนี้เราต้องได้รับท่าบริหารที่เพิ่มความมั่นคงของกระดูกสันหลังอะค่ะไม่ให้มันเคลื่อนมากไปกว่านี้อีกเพราะว่าถ้าเกิดเขายิ่งเคลื่อนยิ่งไปแตะเส้นประสาท อาการรบกวนเส้นประสาทก็จะยิ่งเยอะขึ้นอาการเขาเรียกว่าการสั่งการของเส้นประสาทไปให้กล้ามเนื้อมันมีการทำงานอ่ะก็จะน้อยลงก็คือเรียกง่ายๆคือเส้นประสาทมันก็จะค่อยๆตายไปเรื่อยๆอะค่ะนะคะ ขาเริ่มลีบเล็กนะคะ ก็ต้องดูว่าได้รับคำแนะนำครบถ้วนหรือเปล่านะคะแล้วก็ กินยาแล้วอาการเป็นยังไงบ้างคือโดยปกติคุณหมอเขาต้องให้มีกินยาทำกายภาพนะคะแล้วกายภาพก็ต้องมีท่าบริหารเพื่อป้องกันไม่ให้มาเป็นซ้ำหรือว่าทำให้เพิ่มความมั่นคงอย่างที่เราแนะนำไปถ้าเกิดอาการไม่ดีขึ้นนะคะคุณหมอเขาจะ เปลี่ยนจากการกินยามาฉีดยานะคะเพื่อลดกระบวนการการอักเสบนะคะร่วมกับการทำกายภาพปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็ท่าบริหารทางกายภาพนะคะแต่ถ้าเกิด worst case แล้วนะไม่ดีขึ้นจริงๆแล้วขามันเริ่มลีบเล็กลงคือเหมือนแบบมันเล็กแล้วมันก็จะเป็นลักษณะแบบอ่อนแรงอ่ะอ่อนแรงเหมือนกำลังจะเป็นอัมพาตอันนี้คุณหมออาจจะพิจารณาให้ผ่าตัดเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะโดยปกติแล้วอ่ะคุณหมอเขาจะต้องมีการตรวจกำลังกล้ามเนื้อของเรานะว่ากำลังกล้ามเนื้อระดับเนี้ย มันต้องรีบผ่าตัดแล้วหรือยังนะคะนะเพราะว่าของคนไข้ที่มาที่คลินิกอะค่ะเขาก็อาการปวดอาการ คือเขาไม่มีอาการปวดเลยมีอาการชาแล้วก็มีการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อนะคะซึ่งเคสนั้นเป็นเคสหมอนรองกระดูกเคลื่อนนะแต่พอเราคุณหมอก็ดูแล้วว่าโอเคอันนี้ยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องผ่าตัดคนไข้สามารถทำกายภาพได้แล้วตอนที่มาทำกายภาพอะค่ะนักกายภาพเขาต้องมีการเช็คนะเช็คพัฒนาการของคนไข้ว่า หลังจากที่รักษาด้วยเครื่องมือร่วมกับการบริหารท่าบริหารที่แนะนำเนี่ยการตอบสนองของการกลับมาของกล้ามเนื้อเนี่ยแรงกำลังของกล้ามเนื้อเป็นยังไงนะคะซึ่งเคสนั้นที่ดูแลเนี่ยก็คือว่ากำลังของกล้ามเนื้อกลับมานะคะ ก็ไม่ต้องผ่าตัดเพราะว่ากำลังกล้ามเนื้อยังฟื้นกลับขึ้นมาได้แสดงว่ากระบวนการการอักเสบอะค่ะของตัวที่เขารบกวนเส้นประสาทอย่างเงี้ยเคสเนี้ยเป็นที่หลังอะค่ะ กระบวนการการอักเสบที่เส้นประสาทอะมันลดน้อยลงเขาตอบสนองกับยาเขาตอบสนองกับการรักษาทางกายภาพและตอบสนองกับท่าบริหารที่ถูกออกแบบมาเฉพาะบุคคลเท่านั้นนะคะนะเคสนี้ก็ต้องลองดูว่าเราได้การรักษาที่ครบถ้วนแบบนี้หรือเปล่าแล้วก็เป็นยังไงนะคะ ถามว่าผ่าไม่ผ่าแบบไหนดีกว่ากันโอกาสจะกลับมาเป็นปกติไหมอย่างที่บอกนะถ้าเกิดเราทำทุกอย่างครบถ้วนนะคะสมบูรณ์แบบแล้ว และมันจะเป็นต้องผ่าตัดสมมุตินะ และมันจะเป็นต้องผ่าตัดถึงแม้เราผ่าตัดแล้วค่ะยังไงเราก็ต้องกลับมาทำกายภาพอยู่ดีค่ะและเวลาเราผ่าตัดไปแล้วนะคะ การทำกายภาพต้องเข้มข้นกว่าก่อนผ่าตัดด้วยค่ะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าโครงสร้างของกระดูกเราอ่ะมันไม่เหมือนปกติแล้วมันถูกเจาะถูกเลาะ ถูกบางคนอาจจะต้องมีการใส่ข้อต่อใส่เหล็กใส่อะไรก็แล้วแต่นะคะมันไม่ใช่โครงสร้างปกติแล้ว โดยเฉพาะภาวะกระดูกเคลื่อน มีแนวโน้มมากที่คุณหมอจะต้องใส่ไอตัวแผ่นเหล็กหรือสกรูยึดทำให้ข้อต่อกระดูกสองข้อที่มันเคลื่อนเนี่ยเขาอยู่นิ่งๆพอเขาอยู่นิ่งๆแล้วนะคะไม่ได้จบนะผ่าตัดไม่ใช่คือการจบของสาเหตุนะคะผ่าตัดเสร็จแล้วก็ต้องมาฝึก ความมั่นคงของแนวกระดูกสันหลัง มาฝึกการก้มใหม่ มาฝึกกล้ามเนื้อใหม่นะคะ เพราะถ้าเกิดคนไข้ไม่ได้รับคำแนะนำทางกายภาพอย่างถูกวิธีอะค่ะ เคสที่ผ่าไปแล้วมีโอกาสจะกลับมาผ่าซ้ำรอบ 2 และรอบ 3 นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าตัดสินใจผ่าตัด หลังผ่าตัดต้องมีวินัยมากกว่าเดิมนะคะ แต่ถ้าเกิดมัน worst case มันจะเป็นต้องผ่าตัด ก็ต้องผ่าตัดนะ ต้องปรึกษาคุณหมอนะคะ ต้องปรึกษาคุณหมอเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปโรงพยาบาลที่หนึ่งแล้ว เราก็รู้สึกแบบ เอ๊ะ มันใช่ไม่ใช่นะอะไรเงี้ย ก็ไปหา option หาคุณหมอคนที่สองแล้วคนที่สามลองดูซิว่าสามท่านเนี้ย แต่ต้องเป็นแบบโรงพยาบาลรัฐเอกชน หรือโรงเรียนแพทย์คือให้มันแตกต่างกันนะ แล้วดูซิว่าความคิดเห็นของคุณหมออย่างน้อยเนี่ยสองหรือสามคนเนี่ยแตกต่างกันไหม ถ้าเกิดเขาเป็นในแนวเดียวกันนะคะ ก็ลองพิจารณาตัดสินใจนะคะเนาะถ้ายังไงคำถามเนี้ยเราฝากไว้เท่านี้แล้วกัน เพราะว่าที่คลินิกอะค่ะเราเจอเคสคนไข้ที่แบบผ่าตัดมาครั้งที่หนึ่งแล้วกำลังผ่าครั้งที่สองเนี่ยนะเราก็จะมาหาที่คลินิกนะคะ และคนไข้ก็จะบอกว่าเขาไม่ได้รับการ educate คือไม่ได้รับคำแนะนำในการดูแลตัวเองหลังผ่าตัดก็คือใช้ชีวิตปกติอะนะทำให้เขาต้องแบบมีอาการเกิดมาซ้ำคืออาการซ้ำเดิมอะแล้วมันก็เป็นข้อที่อาจจะเป็นข้อเดิม หรือเป็นข้อที่อยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง โดยเฉพาะคนที่ล็อกสกรูเข้าไปแล้ว ล็อกแบบแผ่นเหล็กเข้าไปแล้วอ่ะมันจะเป็นข้อที่เหนือต่อกับใต้ต่อที่จะต้องผ่าเพิ่มนะคะแต่ถ้าเกิดใครเป็นเรื่องการเอาหมอนรองกระดูกออกอะค่ะหมอนรองกระดูกออกตรงนี้ค่ะก็อาจจะต้องเป็นการผ่าซ้ำข้อเดิม แต่มันต้องแบบเปิดแผลที่ใหญ่ขึ้นนะคะนะเพราะว่าเคสที่มา consult ล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าผ่าครั้งที่สองเนี่ยเขาจะต้องใส่แผ่นเหล็กยึดสกรูเพราะว่าอะไรเพราะว่าโครงสร้างตรงนี้กระดูกเขาอะโดนผ่าไปแล้วในรอบแรกนะคะ ถ้ายังไงก็คำถามนี้ให้คำแนะนำไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ถ้ายังไงก็ลองปรึกษาคุณหมอดูนะคะ ถ้ามันจำเป็นต้องผ่าก็ต้องผ่า แต่ก็ต้องรับทราบว่าถึงจะผ่าเสร็จแล้วยังไงก็ต้องทำกายภาพอยู่ดีนะเพื่อเพิ่มความมั่นคง ความแข็งแรงแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพราะโครงสร้างเราอะไม่ได้เหมือนเดิมแล้วนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ